ฮะ
เพิ่นแพทย์ค่ะ
เฮือนเพเฮือนหมอนะ
บ่าวบอด แม่น
เอ้า เจอบ่บอสอยู่เฮือนท่านหมอ
แม่นเห็นเพิ่นนั่งเห็นรถ นางอ้อยว่าได้แม่รถบ่าวบอดยาเล่าอ่ะ
เออ เอ อเตอะจะมาเห็นเห็นอยู่บ่ท่านหมอนะ
จักว่าบ่ได้คอยเห็นแต่บ่าวบอดนั่งอยู่ในเฮือนน่ะ
เจ้า โอ้น่าจะเห็นเนาะ
แม่นอันนี้ก็แม่น
เราก็อยู่เฮือนแหล้วเนาะ
แม่น
เออเตอะ
แล้วอยู่เฮือนแล้วว่าบ่าวบอดยังขึ้นนั่งอยู่เฮือน
นั่นนี่บ่บอสก็ขึ้นไปหาท่านหมอ มื้อเช้านี่บ่
โดย
อืมเพิ่นบ่ได้ฮ้องเพิ่นบ่ได้ฮ้องให้เจ้าบ่ท่านหมอนะ
ไปกับลุง บ่บ่บ่ได้ฮ้อง
เพิ่นเขินเจ้าได้เพิ่นบางเทื่อเพิ่นบ่กล้าฮ้องนะท่านหมอนะ
ไป ไปกับแม่เฒ่าเด้
เออเตอะจะไปก็ไม่เท่า
แม่น
จังพอแล้วท่านหมอจังบ่กล้าฮ้อง
อันนี้เว้า บ่รีบว่าสิเข้ามาหอจะเพิ่นว่าหยอกกับเพิ่นอะไร
ไผสิเข้ามา
ว่าหยอก บ่บอดเว้าอีหลีแชตมาบอกแม่น
หมอลิ
แล้วผู้บ่าวเข้าไปเด้อเพิ่นว่า
อ้าโต เสียงผู้บ่าวเข้ามา
แม่นเพิ่นว่าหมู่เพิ่นจะไปอย่าเพิ่นว่าหยอกก็บ่จัก
เอ
เพิ่นครัวแน่
อโตเว้าเรื่องผู้บ่าวแล้วยิ้มเลย สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี พ่อน้องแพน้อยเบิดสู่คู่สู่คนสู่หม่องสู่บ่อนเนาะพี่น้อง อ่าทางพี่น้องทางฝั่งไทยและก็ ฝั่งลาวพี่น้องเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube พ่อน้องแฝดน้อยอีกคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ อ่ามื้อนี้เฮาก็มา ที่บ้านของนางแตงอ่อนอีกคือเก่าพี่น้องเนาะ อ้าวพี่น้องในช่วง สวยๆเติบละพี่น้องเนาะแดดพอสิ อ่า ส่องมาพอดีอุ่นพี่น้องเนาะช่วงนี้ก็หน้าหนาวว่าซั่นซะเนาะพี่น้องเอ้ย ลมหนาวอู้อู้อยู่พัดงูเข้ามาแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้โหพี่น้องทาง เพิ่นกำลังเฮ็ดคอกกุงคอกไก่เนาะพี่น้องเอ้ย ไปพี่น้องไปรับชมกันเลยพี่น้องบ่เว้าหลายใหญ่ห่างพี่น้องเอ้ยเนาะ อ้าวโอเคพี่น้องเนาะ โอ้นี่แหละพี่น้องเอ้ยลมหนาวซ้ำ นี่กำลังแปลงคอกไก่ว่าซั่นอื้อเตอะ
บ่ไก่น้อย
คอกไก่น้อยเอ้าสบายดีเด้อใส่ไก่นะ
แม่น ยังสบาย ยังบ่ทันได้เอามา
แปลงคอกไว้ก่อนบ่
แม่นแม่นแม่น
อ้าเตอะ แปลงคอกไว้ก่อนไก่บ่ทันซื้อเนาะ
แม่น
<laughs> เออแปลงให้อันสาวแตงอ่อนเพิ่นบ่
แม่นแม่น
อืม พี่น้องเอ้ยคอกไก่พู เฮ็ดให้สาวแตงอ่อนเด้นี่นะ เออ คอกไก่น้อยเนาะ
โดยแม่น
สุดยอดอีหลีนี่ อืม ทางนี้เด้ซะเป็นประตูบ่ทางนี้เป็น
บ่นี่นะ
ทางประตู
น้ำคอยนี่เป็น
เออ อืม ยามมื้อแลงเลยจับใส่นี้เนาะ
แม่นๆ
อืม
จับเข้า
คือสิง่ายแท้ล่ะพี่น้องโจรลักคือสิง่ายแท้นี่
โจมมาเบิดคอก
<laughs> โจมไปเบิดคอกแล้วได้นี่
โจมมาเบิดเลย
<laughs> จับคนละส่วนโจมเบิดคอกแล้วเนาะ
ผู้เดียวก็ได้
<laughs> บ่ได้หนักเนาะ
แม่นๆ
อาโตโจรลักแฮงแล้วอืมโตโอ้พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งทางนี้พี่น้องเอ้ยเนาะอืมนางแตงอ่อนเพิ่นชวนดินชวนดอนเข้ามากับเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเอ้าสบายดีนางแตงอ่อนอ่านางอ้อยอาโตพู้น <laughs> เอ้อบ่เป็นหยังเนาะอ้าวสบายด
สบายดี
ีอ่าสาวแตงอ่อนเพิ่นเออโตได้กระเป๋าอีกบ่น่ะเอ
กระเป๋าเก่าแล้วกระเป๋ายางยางหัดผมเพิ่น
อ กระเป๋าเก่า โอ้พุ่นเสื้อใหม่เมื่อวานนี่บ่
แม่น
ว้าโตพุ่นได้จักโตอะน่ะหลายตัวเนาะหลายชุด
หลายตัวแล้ว
อืมใส่พอดีเลย
แม่น
<laughs> อาโตพี่น้องเอ้ยพุ่นแปลงเพิ่นแปลงคอกไก่ให้บ่ได้แล้วไก่น่ะ
โดยยัง
ยังบ่ทันได้
แม่นเพิ่นยังบ่ได้จัก
แต่ว่าเราแปลงท่าบ่
แม่น
โอ้โต
กระเทินน้องเคยมาแล้วให้น้องเคยแปลงให้
ให้น้องเคยแปลงให้เลย
โดย
เอ้อเนาะพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ให้น้องเคยแปลงให้คอกไก่คอกกาไก่น้อยบ่เจ้าสิไปซื้อ
โดยแกน้อยนี่แหละ
ซื้อไก่น้อยอยู่ไสน่ะ
ที่บ้านนี่ขอนำแม่เฒ่าแหน่
จักโตสิซื้อจักโตน่ะ
จักจะเพิ่นสิให้จักโตขอนำเพิ่น
คือคือคอกน้อยแท้
จะเอาคู่หนึ่งเขาเพิ่นให้
เอาคู่หนึ่ง
แม่น
อืมโตบ่ย้านอันนั้นบ่บ่ย้านโจรลักบ่
จะเป็นแล้วหลักอะ
<laughs> คอกน้อยๆนี่โจรโจมไปหมดเลยเด้น่ะ
แม่น
โจมไปหมดคอกเลยเด้น่ะ
แม่น
น้อยเด้คอกก็ได้พอดีเนาะไก่น้อยเนาะ
โดย โดย
อืม
ลักไก่แถว
<laughs>
ไม่ต้องหาหลายว่าลักผู้เดียวก็ได้ว่ะ
อืม แม่นอืมคอกน้อยเนาะ
แม่น
เขาบ่ดักดอกเนาะ
เขาบ่ลักดอก
ไก่น้อยเขาลอยมันใหญ่พุ่นละเขาสิลัก
โดย
<laughs> กินข้าวกินน้ำกับหยังกันมื้อนี้
มันเนี่ย เป็นต้มปลาไปชุมอยู่เฮือนช้างแก้วมัน
หึ ไปชุม
แม่น
ชุมไปหยังน่ะ
เอาเขามาขอลูกสาวเพิ่นนั่นเด้
โอ้เพิ่นมาขอแล้ว
ยังมื้ออื่นว่ะ
มื้อสิมาขอ
แม่นมื้อนี้เอาเอื้อน้องชุมเอาเคยมาชุม
เราเคยมาชุมเจ้าก็ไป
โดย แม่น
อืม พี่น้องกันบ่เจ้ากับสร้างแก้วกะ
แม่นพี่น้องกันช้างแก้วก็
เออ พี่น้องกัน
ช้างแก้วก็เอิ้นลุงเอิ้นเพิ่น
เจ้าเอิ้นลุง
แม่น
ลุงแก้วเนาะ
แม่น
อ่าต่อพี่น้องไงเพิ่น ทางชาวแตงอ่อนก็ได้ ไปเฮือนลุงแก้วมื้อเช้านี่ อ่าลูกสาวเพิ่นเอาผัวเนาะ
โดย
อืมไปปรึกษากันพี่น้องแบบนี้บ่
โดยบ่เป็นไรเพิ่นให้ไปแต่เช้าไปผูกแขนไปหยังเด้
อืม มื้อน่ะไปแต่เช้า
โดยไปเฮ็ดกินโดย
ไปผูกแขน เฮ็ดกินเฮ็ดอยู่
แม่น
ไปช่วยเวียกเพิ่นและมื้ออื่นเนาะ
แม่เฒ่า แม่น
อืมค่ารองเท่าไหร่น่ะเจ้าฮู้บ่
โอ้โหอันนี้เรื่องผู้ใหญ่เขาอะนะ
โอ้ยันว่าเพิ่นเว้ากันเด้ว่าค่ารองเท่านั้นเท่านี้เพิ่นเว้าแล้วบ่
แล้ว เพิ่นเว้าก็เว้านำผู้ใหญ่เพิ่นพู้นแหละ
อ๋อผู้ใหญ่เพิ่นแต่เจ้าก็บ่ฮู้บ่
โดย โดยชุมแล้วก็มีแต่เฮ็ดกินเฮ็ดหยังแล้วชวนกันมา
อืม อืมผู้ใหญ่เพิ่นเว้าบางเทื่อผู้ใดไปเฮ็ดอยู่ในงานไหว้ขลุงขลองนี่เพิ่นก็สิเว้าหมดนั่นแหละเพิ่น
แม่นอันนี้ยัง
ก็รู้จักเบิดนั่นแหละเนาะว่าค่ารองเท่านั้นเท่านี้ล้านเท่านี้ล้าน
แม่น แม่นนี่เขามาขอซื่อๆ
เจ้าบัดไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินซื่อๆเนาะ
แม่น
แล้วกินข้าวกินน้ำแล้วก็มาแล้วเวียกกันเนาะ
โดย
โอ้โต
แต่เขาแต่งให้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็เฮ็ดแหละ
เพิ่นแต่งก็เฮ็ด
แม่น
อืมอืม เนาะพี่น้องเอ้ย ทางสาวแตงอ่อนเพิ่นก็ได้
มาไปเจอบาบอดในเฮือน แพทย์ค่ะ
ฮะ
เฮือนแพทย์ค่ะ
เฮือนแพเฮือนหมอนะ
บาบอด แม่น
เอ้า เจอบ่บอสอยู่เฮือนท่านหมอ
แม่นเห็นเพิ่นนั่งเห็นรถ นางอ้อยว่าได้แม่รถบาบอดยาเล่าอ่ะ
เออ เอ อเตอจะมาเห็นเห็นอยู่บ่ท่านหมอนะ
จักว่าบ่ได้ค่อยเห็นแต่บาบอดนั่งอยู่ในเฮือนน่ะ
เจ้า โอ้น่าจะเห็นเนาะ
แม่นอันนี้ก็บ่ได้
เราก็อยู่เฮือนแหล้วเนาะ
แม่น
เออเตอ
อาอยู่เฮือนแล้วว่าบาบอดยังขึ้นนั่งอยู่เฮือน
นั่นนี่บ่บอสก็ขึ้นไปหาท่านหมอ มื้อเช้านี่บ่
โดย
อืม
หาแต่มาเมื่อกี้นี้
จะมากี่นี่
โดย
ข่อยมาข่อยกายมาก็บ่เห็นซะ
เห็นเย็นแล้วไปแล้ว
เราไปทางไหนแต่เก่า
จังละ
อืมเจ้าก็ผ่านมาอยู่เนาะ
ผ่านมา ไปเฮือนลุง
บ่ได้ห้องเพิ่นบ่ได้ห้องให้เจ้าบ่ท่านหมอนะ
บ่บ่บ่ได้ฮ้อง
เพิ่นเขินเจ้าได้เพิ่นบางเทื่อเพิ่นบ่กล้าฮ้องนะท่านหมอนะ
ไป ไปกับแม่เฒ่าเด้
อาจะจะไปก็ไม่เท่า
แม่น
จังพอแล้วท่านหมอจังบ่กล้าฮ้อง
ในเว้า บ่รีบว่าสิเข้ามาหาจักเพิ่นว่าหยอกจักเพิ่นอะไร
ไผสิเข้ามา
ว่าหยอก บ่บ่เว้าอีหลีแชตมาบอกแม่น
เบาลิ
แล้วผู้บ่าวเข้าไปเด้อเพิ่นว่า
มาโต เสียงผู้บ่าวเข้ามา
แม่นว่าหมู่เพิ่นจะไปอย่าเพิ่นว่าหยอกก็บ่จัก
เอ
ถึงครัวแน่
อโตเว้าเรื่องผู้บ่าวแล้วยิ้มเลย <laughs> เขินบ่
บ่ได้คืนบ่ได้หยังนะ
เออโต
บ่ได้
เนาะพี่น้องผู้ใดเด้เบาลิสิพาผู้ใดมาบ่แม่นอันท่านหมอบ่
บ่แม่น แต่แม่ก็เห็นแล้วรถลาวหั้นยังบ่เห็นรถลาว
เออเอาละทันได้มาเด้ <laughs> เอ้อเว้าดีบ่หยอกเจ้าบางทีก็ได้เนาะพี่น้องเอ้ย
แม่นแล้วเพิ่นว่าหยอกเราเคยหยอกเด้
เรา เราคนมักหยอก
แม่น
อ่า เจ้าอยู่เฮือนเด้อสิพาผู้บ่าวไปเว้าแนวนี้เนาะ
เออ
พาผู้บ่าวไปหาได้แบบนี้นะเราเว้าหยอก
เออเราเคยว่าหยอกเราบ่เคยว่าหยอก
แม่นเราเคยเว้าหยอกเด้ แต่เจ้ากายมาเมื่อเช้านี้กายมาเฮือนท่านหมอก็เห็นอยู่เนาะ
แม่น
ท่านหมอเพิ่นก็อยู่เฮือนอยู่
แม่นก็บ่บอดอยู่นั่น
ครับบ่บ่
นางอ้อยได้เห็นว่าหั้นได้รถเราอะ
เพิ่น เออแม่นบ่นางอ้อย
คอยไกลๆก็ยังจื่อ
เออเด้อคอยไกลๆก็ยังจื้อ
แม่นรถเพิ่นบ่
จื้อว่าท่านหมอ เออเด้อนางอ้อยก็จื้อบ่บอดก็จื้อ
อืม มื้อนี้เพิ่นบ่ไปโรงเรียนมื้อนี้พัก
เป็นได
จักเพิ่นว่าอาจารย์ว่าพักแล้วแม่เอ้ยมื้อนี้
อาจารย์หยุดบ่ อืม
มีแต่ห้องใหญ่ มีแต่ห้องใหญ่เข้าไปมันเดือ
โอ
แต่อาจารย์ยันไปเวียกไปหยังแล้วเขาพักว่าเนาะ
้
ห้องน้อย
แม่นบ่น้อนางอ้อยนี่นางอ้อยบ่อยากไปโรงเรียนมาจัก
บ่มีไผไปนะคือเม็ดขม้อย
อืม
คิดว่านางอ้อยตั๋วแบบ
หมู่ก็บ่ได้ไปคือกัน
คอยเบิ่ง แม่นคันเขา
โอ้ตะ
เขาเพิ่นไปก็สิให้เพิ่นไปนี่บ่มีไผไป
เออๆๆ
คิดว่าย้านว่าเพิ่นบ่จักเห็นเพิ่นว่าบ่ได้ไปมัน
อืม เฮ็ดบ่ได้ไปคือกันเนาะ
โดย
อืม เอ้ยเพิ่นไปซักยาบ่จักท่านหมอนี่เนาะ
จักแม่น
มื้อนั้นเห็นเพิ่นไปซักยาอยู่เดะ
แม่น
กับเบาลิเบาลิพาเพิ่นไปเจ้าเห็นบ่
เห็นในคลิปนะ
ไปซักยาให้ไผอะน่ะ
อันนี้ช้างช้างพุทธค่ะ
ช่างพุทธ
แม่น
อ๊าดโตท่านหมอไปซักยาช่าง
เห็นว่า เห็นว่าตินี่ว่ะ
ตินี่
แม่น
อ้าท่านหมอท่านหมอเพิ่นว่าจั่งใดหะ
ว่า โอ้ยเราเราสิว่าแนวใดคนนั้นเนาะ ไป พยายามไปก็ว่าตินี่เพิ่นจมเห็นในคลิปดอก
เออท่านหมอเพิ่นก็จมเลยเนาะ
แม่น
บ่ได้เงินเด้
แม่นว่ามื้อนั้นไผเอาให้เว้าบอดบ่เอาให้หรืออิหยัง เงินห้าสิบเมียเมียช้างพุทธนั่นแหละเว้า
เออ
สองใบนี่ให้ท่านหมอเพิ่นว่าใบหนึ่งเอาไว้ใช้น้ำมันรถว่ะ
เออ
เงินสี่สิบแล้วให้ท่านหมอเพิ่น
อืม เงินสี่สิบจะให้ท่านหมอ
แม่น
อืม เนาะพี่เนาะ
เห็นในคลิปดอกเพิ่นว่าเออว่าเพิ่น
เออโตท่านหมอนี่
เฮ็ด
ไปซักยามีแต่คนติดหนี้เนาะ
แม่น
โอ้บ่จักความเว้าท่านหมอก็ได้ เว้ามาแล้วมันต่ำแล้วว่ะเนาะ
โดย
<laughs>
มันอยู่พาหยัง
เออโต
อันได้ไก่นะ ขอไก่นำเพิ่นจักคู่หนึ่งว่ะ
นำน้ำป้านี่บ่
มันไม่เฒ่า
ไม่เฒ่าโนะ
แม่น
อืมไก่เพิ่นหลายบ่
เวลาจำการจำหยังหันเอาหันมาพอให้มันกินข้าวแห้งข้าวกระแดงข้าวเรือแหละ
อืมโต
ให้มันกิน
ชื่อชื่อ นางแตงอ่อนอยากได้ไก่มาเลี้ยงเนาะพี่น้องเอ้ยจักกูจักใด เบิ่งเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ นางแตงอ่อนสิเลี้ยงไก่ ดึ บ่แม่นมันสิอันนั้นบ่เนาะ เจ้าแบบว่าเปลี่ยนปรับปรุงตัวแล้วเดี๋ยวนี้เนาะหันมา
โดย โดยบ่ได้ไปไหน
ปลูกผัก เลี้ยงไก่ว่าซั่นซะปลูกผัก
โดย
อ่าอยู่ในเรือนในชาน
แม่น
กับลูกกับเต้าเนาะ
โดย
อืมเปลี่ยนเป็นคนใหม่แต่ก่อนไปเล่นได้เลยเนาะพี่น้องไปเล่นแต่เรือนหมู่
ตื่น
อ่าบัดนี้เราก็เปลี่ยนทางสาวแตงอ่อนเพิ่นก็ได้ มื้อนี้ทางเบาหลีก็บ่ทันได้เข้ามาเนาะบ่บอสได้ซะ
ยัง ยัง
บ่บอสไปยัง
แม่นจักแล้วไปชุมมื้อเช้านี้จักเพิ่นมาแต่เช้าก็บ่จักผู้ไปมื้อน่ะ
เออ เดี๋ยวเพิ่นมาแต่เช้า
แม่น
เจ้าเห็นเพิ่นอยู่เรือนท่านหมอหั้นเนาะจอดรถอยู่หั้น
แม่น จอดรถนะหั่นน่ะ
อืมมาแต่เช้าอีหลีแต่ยังบ่ทันได้เข้ามาพี่เนาะพี่น้องเอ้ย
แม่น
เออเพิ่นสิเข้าหาท่านหมอก่อน
อย่าเล่นได้อ้อยเอ้ย อย่าว่าคนของกูได้
อ้าวเห็นยังออกมาปิดแม่ประตูเนาะ
คนยังอะน่ะ ฮะ
คนเจ๊คำเพิ่น
เออโตโอ้
หาชง
หาส่งหาเสื้อ
หาชงกับฉัน ได้แจในผับไว้น่ะ
อืมอืม
มีแต่ใช้เพิ่นนี่แหละหมายบอกให้กอไก่โท
ใส่
ล่ะ
น้องเนาะ
น้องแม่น
น้องสาว ทางสาวตุ๊กตาเนาะ
แม่น
อืมกับผัวเพิ่น
แม่นโทอย่าเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็สั่งเอา
มาเฮ็ดอันคอกไก่คอกหยังให้ ส่ำนั้นบ่ไก่เจ้าสิซื้อน่ะ
แม่นเท่านั้นแหละ
โอ้ใหญ่เติบได้ส่ำน่ะ
แม่น
พอดีเลี้ยงเนาะ
โดย
<laughs>
อันนี้ก็ว่าสิสั่งให้เพิ่นขุด ตะลักแล้วมาให้เห็นหัว
โอ้ สิสั่งให้เพิ่นตัดตัดลักมาให้ทั่ว
แม่น
สั่งผู้ใดน่ะ
นี่น้องน้องนี่กับผัวเพิ่นนั่นแหละ
เออโตเจ้าสิจ้างเลาเท่าใดอะน่ะ
ผู้บริจาคเพิ่นหาเพิ่นก็สิมาเฮ็ดช่อยอยู่ดอกเพิ่นน่ะ
อืม
แม่มาบอกน้องว่าบอกให้มันตะลักแล้วมันช่วยกันมาขุดแล้วเฮ็ดหัวแอมนี่แหละ
อ้อมเรือนนี่บ่
แม่น
เออโตนางแตงอ่อนพู้
อยากปลูกนั่นปลูกนี่สบายเพิ่นน่ะเฮ็ดหัว
บ่ธรรมดาเนาะทางแตงอ่อนเพิ่นก็ได้
แม่น
พี่น้องเอ้ย อืม ถือว่ามีความคิดที่ว่าสร้างสรรค์หลาย ขึ้นกว่าเก่า
แม่น
มักการปลูกผังเฮ็ดรั้วเฮ็ดแค อยู่ในเรือนในชานสิเฮ็ดรั้วอ้อมหมดได้ปลูกผักปลูกหญ้าเลี้ยงไก่เลี้ยงกา
ว่าสิดึงอันนั้นแหละเอาได้แล้วสิซื้อตึใช้ท่อมาใช้
ไส
เด้น่ะน้อง
โอ้
มันคานะ
น้ำน่ะบ่
แม่น
ก๊อกน้ำนะ
แม่น
ดึงขึ้นได้บ่
จักว่าเพิ่นเฮ็ดผู้เดียวได้บ่บ่ได้ก็
โอ้มันหนักบ่
แม่น
เออโต
เอา แม่เฒ่าน่ะว่าให้เอาแห้วว่ะ
เอาเอาเหี้ยว
เฮ็ดเฮ็ดแห้วแล้วว่า
เฮ็ดเหี้ยวได้ไดอะน่ะ
แม่น จักอันนี้ก็บ่จักว่า
เฮ็ดเหี้ยวสิสร้างก๊อกบ่
เฮ็ดแห้วแม่น บางเทื่อน้ำไหลลงดึงขึ้นบางเทื่อมันขึ้นแล้ว
อ๋อ เออลางเทื่อมันขึ้นเนาะ
แม่น หาเหล็กเขาก็ตัวโยเขาขึ้นนะคะ
อืม
ตัวโยมันพับลงหลุมพู้นหมด
ขึ้นแล้วมันหล่นแล้วมันจูบดินจูบ
อืม
ตัวโยนะ
แปลว่าขี้ดินมันอันนั้นน่ะเนาะ
ดินมันจูบเลย
แม่น
มันจูบมันตันมันอันนั้นเลยถ้าเราสิดึงก็เสือกสิขาดซื่อๆไปจัก
จะว่าจะ แม่น แม่น
เสือกขาดซื่อ
จักปีจะว่าฮะ
อืม
มันหายน้ำลงกับน้ำก็จักหลายปันใดได้ง่าย
แม่
เผื่อมันสิเต็ม
เปิดน้ำลงนะ
แม่น
โอ
เปิด้เบิดมือก็บ่เต็ม มีบ่ไหลไปด้วยค่ะ มันดึงบ่ได้หรอกมีแต่เชือกเฮ้ยสิขาด
นี่เราดึงขึ้นอยู่นะ
ยืด ยางยืดเออเออเชือกยืด
เชือกยืดเด้
โอ
อย่า
ยืดขึ้น
้
มันขาดแน่มันพลอย
ไม่แต่มันสิขาด
แม่นบ่
ได้สองสามคน
อืมไปเบิ่งนำเพิ่นก่อนเด้อ
โดย
เอาพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวไปเบิ่งสากน้ำสางน้ำอ่า บัวสาวตุ๊กตาก่อน เป็นจั่งใด ดึงได้บ่อ้าย
ดึงบ่ได้มันดินมันถม
เออโต
ดินมันถมตั้งแต่โดนโดนแล้ว
อุ๊ย อื้อหือเกือบ <laughs> ตกนี่พอแห้งแล้วโทรศัพท์ตกนี่เนาะพี่น้องเอ้ย
อืม
เอาเลย อืมเดี๋ยวล็อกไป อืม
ดินมันจูบมันจะนี้ละ มันแต่โดนแล้ว มันดึงบ่ขึ้นแล้ว
ดึงบ่ขึ้นบ่แน่นแฮงเนาะ
แน่แน่ดึงนี่ย่านแต่เชือกขาด
เออ โอ้เอ้าคือยืดๆๆขึ้นมาอยู่ซะ
ยืดอยู่แต่เชือกเชือกมันยืด
เชือกยืดบ่
เออเชือกมันยืด
นี่พี่น้องเอ้ย
ย่านแต่เชือกขาด
อืม เนาะพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวพอแพทย์สิลองยืดเบิ่งนำเพิ่นเบิ่งเนาะว่ามันสิเป็นจั่งใด อาโตเนาะ เบิ่งอะ ขาดเชือกเนาะ
อืมเชือกขาด
ต้องหาอันสร้างเพิ่นเนาะ
แม่นแม่น
แต่ก่อนไหลบ่
บ่ไหลนะ
บ่อันเพิ่นเอาใส่หลายปุ่มบ่ลงนี่
แม่นใดส่ำแขนนั่นใดอัน
ราคาเลย
แม่นเอิ้นใดจรวดใดหยังนั่นนะ
เออได้จรวดไหลนะขาดขาดมันอันนั้นก็
มันตั้งแต่เดือนเดือนสามปีกายนี่
อ๋อ
<laughs> คันต่อต่อปีนี้มันขึ้นอยู่อะเดือนสามปีกายนี่ตั้งแต่เดือนสาม
มันดนน่ะเนาะ
แม่น
อืม
มันโดนแล้วมันดูดเลยมันติดเลยบัด
มัน มันดนเกินน่ะเด้นี่
แม่น
อืม
มันโดนเกินแล้ว
เสือกก็มันเก่าเลยเนาะเดี๋ยวมันขาด
แม่น มันเชือกใหม่ๆอะสิกล้าดึงอยู่เชือกใหม่ๆก็ดี
เออโตะนี่พี่น้องน้ำสร้างเก่าแต่ว่าเราหาสร้างเพิ่นมาอันควานอีกนี่ได้บ่เจ้าวะ
จักแหล้ว
หูเก่านี่
บ่ได้ดอกมันต้องเอาเอาใดขึ้นก่อนจั่งสิขวานได้
โอ้ยันว่าสร้างเพิ่นมีวิธี
ก็ จักแหล้วข้อยก็บ่รู้คือกัน
<laughs> ยันว่าเพิ่นมีวิธีเอาลายตัวนี้ขึ้นมาแล้วก็เอามันใหม่ลงใส่ได้ควานอีกนะบ่ได้เนาะ
อันนี้ก็ได้ บ่ได้แล้วมันต้องดึงตัวนี้ขึ้นก่อน
อืมบ่แล้วก็ลองดึงลงเบิ่งเนาะว่าจะมาสร้างเพิ่นน่ะ
แต่แล้วยามยามฝนก็ดึงเอาเบิ่งก็สิได้อยู่จัก
มันบวขึ้นมาแล้วบ่
ยามฝนยามน้ำฝนตกก็ดีฝนตกรินน้ำอาจจะมันได้อยู่
เปิดน้ำใส่อีกบ่ได้บ่ให้มันมันดันขึ้นมา
ข้อยก็บ่ไปลองเบิ่ง
<laughs>
ข้อยก็ไปลองเบิ่งเลย
บ่ฮู้เนาะ
อืม
อืมเจ้าบ่ได้เลยพี่น้องเอ้ยแบบคือกันกับในเฮือนน้องแดงเนาะพี่น้องเอ้ยเฮือนน้องแดงก็บ่ได้จนได้นะ
เดี๋ยวนี้ทางใหม่คันมื้อนี้ทางใหม่แล้ว
จอใหม่เนาะ
เจาะใหม่เลย
เออตัวแล้วเดี๋ยวบ่กอไก่นี่
เดี๋ยว
เรียบร้อยพู้ปิดอย่างดีพู้นอ่าทางนี้บ่
แม่นๆ
นี่
เอาดึงมาก็
จึ๊บ
นั่น
อืม
มีเวลาเฮ็ดได้ไหมอันนี้เฮ็ดชั่วคราวก่อน
เฮ็ดชั่วชั่วคราวไว้ข้างเนาะ
แม่นๆ
อ่าตัว
ชั่วคราวมีเวลามาเฮ็ดได้ไหม
เอาเฮ็ดชั่วคราวพี่น้องเอ้ย
บ่ได้มีเวลาข้อยก็คาปลูกสาลีอยู่บ้านนี่ก็ได้
ปลูกหมักสลีบ่
แม่น
หมักหมูก็ปลูกบ่
บ่ได้ปลูกมัวปลูกดงแตงกับมักสาลีน้ำยันน้ำบ่พออยู่บ้านน้ำนอง
อ๋อตัวโหขยันอะไรอยู่บ้านใดอ้าย
โพนยะนาง
พ้นอย่านาง
แม่น
โอ้ทางมานี่เนาะ
แม่นๆ
อืมขยันอะไรพี่น้องเอ้ยปลูกหมักแตงหมักสลีเราก็ได้
ขยันก็มันบ่มีเงินใช้นี่แหละ
<laughs> อ่าดุมันอะไรเนาะพี่น้องเอ้ย อ้าวโอเคพี่น้องเนาะจั่งใดก็ฝากติดตามและกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจอ่าให้พ่อน้องแฝดแหน่เด้อพี่น้องเอ้ยจั่งใดก็ฝากติดตามนำกันต่อไปพี่น้องเนาะอ่าฝากเบิ่งโฆษณาให้พ่อน้องแฝดแหน่เด้อพี่น้องคอมเมนต์เข้ามาตักเตือนพ่อน้องแฝดได้เนาะพี่น้องเอ้ยมีหยังก็ได้พ่อน้องแฝดก็คอมเมนต์เข้ามาพี่น้องเนาะเว้าบ่นุบ่ม่วนนวลหูก็ต้องขอโทษขออภัยหั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าอาจจะมีเสียงรบกวนแหน่พี่น้องเนาะเสียงลมวูวูอยู่พี่น้องเอ้ยโอเคพี่น้องจั่งใดก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดี